안녕하세요. 저는 한국어학과 사 학년 파관이라고 합니다. สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพาขวัญเทพทองดีค่ะ นิสิตคณะมนุษยศาสตร์ ภาคภาษาวิชาภาษาตะวันออก ภาษาวิชาภาษาเกาหลีนะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ สี่ ค่ะ แล้วก็กำลังเป็นนิสิตฝึกงานค่ะ อยู่ที่บริษัทไดยูวิเนียประเทศไทยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ พี่ขอแสดงความยินดีกับน้องๆม หก ทุกคนนะคะ ที่สอบติดรอบ ที แคท รอบนี้นะคะ เย้ ยินดีด้วยมากๆเลยนะคะ น้องๆ พี่รู้นะคะว่าน้องๆเนี่ยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งโควิด ทั้งการเรียนออนไลน์ ทั้งการสอบใดๆต่างๆ ที่เลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะคะ ก็ตอนนี้น้องๆทำสำเร็จแล้วนะคะ เก่งมากๆ โดยเฉพาะน้องๆเอกเกาหลีนะคะ วันนี้พี่จะขอมาแนะนำนะคะหลักสูตรภาษาเกาหลีของมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ก็ตลอดหลักสูตรนะคะ จะเป็นใช้ระยะเวลาทั้งหมด สี่ ปีด้วยกันค่ะ ซึ่ง สี่ ปีนี้นี้นะคะ น้องๆจะได้พบเจอทั้งอาจารย์ชาวไทยและอาจารย์ชาวเกาหลีนะคะ ได้เรียนกับอาจารย์เกาหลีเนี่ยทุกปีเลยนะคะ ก็จะได้เจอกับอาจารย์เกาหลีโดยตรง ได้พูดคุยกันตรงๆ ได้ฝึกฝนกันอย่างจริงๆนะคะ ซึ่งทักษะภาษาเกาหลีตลอด สี่ ปีเนี่ยนะคะ น้องๆจะได้ครบทุกทักษะเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านไวยากรณ์ การฟัง การพูด การอ่าน การเขียน การล่าม แล้วก็การแปลค่ะ ซึ่งทั้ง เจ็ด ทักษะนี้นะคะสำคัญมากๆสำหรับนิสิตเอกเกาหลีทุกๆคนนะคะ พี่เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าตลอด สี่ ปีณที่แห่งนี้นะคะ ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรแห่งนี้เนี่ยน้องๆจะได้การฝึกฝนอย่างเข้มข้น แล้วก็เป็นนิสิตเอกเกาหลีที่มีคุณภาพได้อย่างแน่นอนค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ทั้งทักษะในห้องเรียนแล้วนะคะ มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ยังเปิดโอกาสนะคะ ให้น้องๆได้มีโอกาสไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศเกาหลีด้วยนะคะ ซึ่งตัวของพี่เองเนี่ยได้รับโอกาสดีๆไปเกาหลีเนี่ยถึง สอง ครั้งด้วยกันนะคะ ครั้งแรกนะคะก็คือช่วงปี สาม เทอมหนึ่งค่ะ ได้ไปแลกเปลี่ยนเป็นเวลา สิบ วันนะคะ กับเพื่อนๆต่างคณะด้วยนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเป็นการแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับด้านวัฒนธรรมค่ะ ได้ไปเรียนภาษาเกาหลี ได้เรียนเทควันโด ได้เรียนทำอาหารเกาหลี ได้เรียน K-pop dance ได้ไปเที่ยวตามที่ต่างๆ สถานที่ที่เป็นจุดสนใจของประเทศเกาหลีนะคะ ตอนนั้นก็ได้รับการสนับสนุนนะคะ ทั้งค่าเดินทางไปกรุงเทพนะคะ ค่าที่พัก แล้วก็ค่าคอร์สเรียนต่างๆค่ะ ฟรีทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ล่าสุดค่ะ เมื่อปี สี่ เทอมหนึ่งที่ผ่านมานี่เองค่ะ ช่วงปลายปีที่แล้วนะคะ พี่ก็ได้ไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะคะ ที่เมืองปูซาน มหาวิทยาลัยทงซอนะคะ เป็นระยะเวลา สี่ เดือน หรือว่า หนึ่ง เทอมนั่นเองนะคะ ก็แม้ว่าจะเป็นช่วงโควิดนะคะ พี่ก็ยังได้รับโอกาสได้เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเนาะ ได้ไปเรียนที่นู่นจริงๆ ได้เข้าคลาสจริงๆ ได้เรียนกับเพื่อนต่างชาติจริงๆ เพื่อนเกาหลีจริงๆ แล้วก็ได้เจออาจารย์เกาหลีจริงๆค่ะ ซึ่งนอกจากทักษะด้านการเรียนในห้องห้องเรียนแล้วนะคะ พี่ก็ยังได้รับประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้ชีวิตในต่างประเทศเนาะ ทั้งการดูแลตัวเองรวมไปถึงการใช้ชีวิตกับเพื่อน ต่างชาติอะค่ะซึ่งพี่คิดว่ามันเป็นโอกาสดีๆมากๆเลย นอกจากที่เราจะได้เรียนจากมหาลัยจริงๆแล้วได้ไปไปเจอโลกจริงๆ ประสบการณ์จริงๆ อยู่ประเทศเกาหลีจริงๆเนี่ย ซึ่งมันเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะ พี่ก็หวังว่าโอกาสดีๆที่พี่ได้รับนะคะ น้องๆที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะได้รับโอกาสแบบพี่เช่นเดียวกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมมาเป็นรุ่นน้องพี่กันเยอะๆนะคะ แล้วก็มีโอกาสทักทายกันแล้วเจอกันนะคะ ขอให้น้องๆสู้ๆนะคะสำหรับเด็กปีหนึ่งทุกคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาเป็นเด็กเอกเกาหลีด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ